หนึ่งทุ่มนะจ๊ะ เราก็จะไป sound check กันจ้า ได้ยังเนาะจ้า
นี่แหละนั่งตำมะฮงลูก ตำมะฮง
ตำมะฮุงโอ้
จ้า ปลาแดกงงยังดีลูก
ปลาแดกบักย่างนงเลย เราต้องเอากระเป๋าไปไว้ก่อน
อยู่ในช่วงแจ็ค
แต่ว่าเต็นท์เราอยู่ไหนก็ไม่รู้
ไปก่อนเด้อ
อ้ายพี่จาร่า ปะ ไปดูเต็นท์แม่แก้มปะ อยากไปย่างเบิ้งว่าแม่แก้มมาไป อุ๊ย ใครมา ใครอ่ะ ใครมา ฟ้อนพ่อแม่อย่ายืนซื่อ ย้อนพร้อมย้อนพร้อม มากแม่ มากเจ้าก็ต้องย้อนพร้อมตัว พี่พอ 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 อย่าซาเอื่อยเด้อเอื่อยเป็นกระเทยเอื่อยเบาดัดคริส สาดหลายแล้ว โอ๊ย จะมาตีกันเฮ็ดหยัง หนึ่งทุ่มสิบหกนาที ลานเริ่มเต็มแล้วนะคะ เริ่มจับจองที่นั่ง ที่เห็นว่างๆนั่นสาดเด้อจ้าอันเพิ่นจองแล้วจ้ะตรงสาดนี่คือพ่อแม่แม่เพิ่นมาจองไว้แต่ยามมื้อเว้นแล้ว บ่ได้ว่างเด้น่ะตรงน่ะ มันเป็นสาดเด้น่ะ สาดเด้นี่ งานฟรีนะจ๊ะ ใครยังไม่มารีบมานะ ใครยังไม่มารีบมานะตัวเอง มวนเพื่อคนเบิดแล้ว สมมติ เอฟ ซี มาตอนนี้ประมาณ สองร้อยไอ้แล้วมวนผู้เดียว มวนเพื่อมูแล้ว นี่นะคะ เอ็ม ร้อยห้าสิบนะจ๊ะ ผู้สนับสนุนหลัก แล้วก็ Green Bio นะคะ และกะทิสดแท้ตราอร่อยดีนะคะ และเร็วๆนี้จ้ะพ่อแม่จ้า คายอ้อของเรา รอติดตามชมเลยนะคะ โลโก้ สีทอง เลอค่ามากๆ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่คายอ้อ ครูเทพ ครูบี ครูคน ในธีมนี้จะเป็นเยี่ยงไร ช่วยด้วยค่ะ ตอนนี้คีย์บอร์ดจันทินไม่มีเสียงค่ะ
กีตาร์พด
กีตาร์พลค่ะ ถ้าพี่พ้นจอยสิเป็นจังใดวะ
บ่มาบ่มา
เอาเพียงฝากซ่องกินดองแฟนเฮาเอามาใส่เนี่ยมักเบาฟังลำก็ได้
มาหน่อย
เต้ยบ่ค่ะ มาใส่แทน มักเบาฟังลำบ่ค่ะ
แต่ว่ากทมไปละ
ที่สอง
เดี๋ยวไปถาม
สอง